แนะนำหนังสือเล่มนี้ผมไปเองของคุณเจมส์ไวส์ประวัติศาสตร์การเมืองและหลักนิติธรรมแบบไทยๆก็ เชิญชมกันได้เป็นหนังสือที่ดีมากวันนั้นพูดบุ๊กซาลอนไปอย่าลืมนะครับภาคที่2 ถึง 3เนี่ยแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าซอฟต์แวร์แบบไหนที่มันลงมาในการเมืองไทยเนี่ยแล้วทำให้การเมืองไทยเป็นแบบนี้เล่มนี้ ช่วยอาจารย์สิทธิเทพแปล2บทนะครับก็บอกว่าเป็นภาคต่อของสังคมจีนในไทยก็ไม่ถูกอาจจะเป็นภาคแรกเป็นหนังสือที่กลับไปสัมภาษณ์เจ้าสัวย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2500 กว่าเราอ่านเนี่ยเราจะมานั่งเดากันว่าตอนที่เจ้าสัวหลายๆคนที่คุณอาจจะได้ยินชื่อตอนหนุ่มๆเขาเป็นยังไงกันเป็นหนังสือที่ดีมากสนุกมากแล้วก็คลาสสิกมากสมควรจะซื้อสะสมเลยนะครับก็มาซื้อหนังสือเพิ่มครับก็ หัวใจเซนเซสร้างคนแบบญี่ปุ่นแล้วก็ค้าด้วยหัวใจสไตล์พ่อค้าโอซาก้าครับหลังจากอ่านหนังสือหนักๆแล้วก็มาอ่านหนังสือฮิวใจยิ้มๆนะครับว่า เราเป็นอาจารย์แบบไหนแต่ของญี่ปุ่นหรือว่าการเป็นพ่อค้าด้วยความจริงใจที่เราเคยได้ยินว่าสูตรสำเร็จของญี่ปุ่นเป็นยังไงก็เป็นหนังสือที่นำอ่านแล้วสบายใจอมยิ้มได้ครับมาบูธหนังสือพิมพ์มติชนเลยแค่ปกใหม่แค่งานในงานเดียวก็20ปกแล้วน้องๆที่ช่วยแนะนำหนังสือก็น่ารักมากขอให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับ